ก่อนอื่นผมเองต้องขอขอบคุณทางคณะคุณครู จากคณะศิลปกรรม จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วภาคอีสาน ทั้งหมด เก้า วิทยาลัยประกอบด้วยวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา วิทยาลัยอาชีวศึกษา สุรินทร์และวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ซึ่งเป็นครูทางด้านศิลปกรรมทั้งหมด ได้รวมตัวกันตั้งเป็นชมรม เรียกว่าชมรมครูศิลปกรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ได้รวบรวมผลงานที่ใช้ในการเรียนการสอนของแต่ละท่าน ท่านได้ใช้เวลาว่างที่มีเนี่ย ทำงานศิลปกรรม นะครับ แล้วก็จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมด เก้า วิไลก็นำงานแต่ละท่านแต่ละชิ้น ท่านหนึ่งประมาณ สอง ชิ้นนะครับนำมาจัดแสดงที่หอศิลป์ราชธานีศรีวนาไลยของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาหนึ่งนะครับ ประโยชน์ที่ได้ก็คือ จะเกิดแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์ โดยเฉพาะยิ่งชาวอุบล จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้จากคณะครูซึ่งมาจาก เก้า จังหวัด สอง เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูศิลปกรรมด้วยกัน เกิดการสร้างเครือข่าย และโดยความตั้งใจ ของครูศิลป์เราทั้งหมด เรายอมรับกันว่าโดยพื้นเพจริงๆเนี่ย ในพื้นที่ภาคอีสานเรา แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดจะมีความโดดเด่นในเรื่องศิลปกรรมแต่ละสาขา ผมขออนุญาตเรียนนิดนึงว่าคำว่าศิลปกรรมเนี่ยมันมีหลายสาขา อาทิเช่น งานที่เป็นงานวิจิตรศิลป์ วิจิตรศิลป์ก็เรื่องเกี่ยวกับการวาด วาดภาพอาจจะวาดด้วยสีน้ำมัน วาดด้วยดินสอ วาดด้วย สีเกรยองวาดอะไรต่างๆ งานที่เป็นงานหัตถกรรม อย่างเช่นที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นงานดิน งานดินเป็นงานหัตถกรรม จากดินแม่น้ำมูล อาจารย์ซึ่งเรียนจบด้านงานดิน ฝีมือทางด้านศิลปะ ก็มา แกะมาขึ้นรูปมาปั้น เสร็จแล้วก็เข้าเตาอบ ถ้าหากว่าเราใช้สารเคมีเคลือบ เราก็เรียกว่างานเซรามิก นะครับ นี่นี่คืองานศิลปกรรม และ ศิลปกรรมอีกประเภทหนึ่งก็คือเรียกว่ากราฟิก คอมพิวเตอร์กราฟิก การวาดภาพเดี๋ยวนี้ใช้เทคโนโลยี หลายเรื่องใช้โปรแกรม อาจจะเป็นโปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรมที่เราใช้โปรแกรม อื่นๆมาใช้ในการวาดภาพ นี่คือเทคโนโลยีซึ่งแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากพื้นฐานของการเริ่มต้นศิลปะโดยใช้การ ใช้มือใช้มือในการวาด เรียนในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆเรียนในเรื่องของอนาโตมีสรีระต่างๆเพื่อเวลาเด็กวาดอะไรต่างๆแล้วจะได้ มีสัดส่วน ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในความหมายของศิลปะเนี่ยมันมีความหลากหลาย ดังนั้นวันนี้ ทางคณะครูจากชมรมศิลปะ ของครูภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเก้าวิไลเนี่ยได้นำงานมาจัดแสดงที่หอศิลป์ราชธานีศรีวนาลัยของวิไลอาชีวศึกษาอุบลราชธานีผมก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องชาวอุบลและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งเด็กๆนะครับได้มาชมงานนี้ และก็ผมฝากประชาสัมพันธ์ว่าวันที่หกสิงหา วันเสาร์ที่หกสิงหาที่จะถึงนี้นะครับจะมีเด็กๆตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม มาแข่งขันวาดภาพ จริงๆแล้วเราไม่ได้เน้นเรื่องรางวัล แต่จะมันจะเป็นการสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆและขณะเดียวกันเด็กๆเหล่านั้น มาจัดแข่งขันที่วิไลเขาก็จะมาเห็นงานเหล่านี้ นะครับเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจสิ่งหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจตลอดมาว่า วิไลอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเราได้สร้างลูกศิษย์ลูกหา ทางด้านศิลปกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย อย่างมากนะครับ อาทิเช่น ศิลปินยอดเยี่ยมของอาเซียน จากสิบประเทศเนี่ย มีทั้งหมดที่เขาคัดเลือกมาแต่ละปีแต่ละปีเป็ดเสร็จแล้วมีทั้งหมดห้าคนในจำนวนห้าคนนี้เป็นคนไทยสองคน คนไทยสองคนนี้เป็นคนอุบลทั้งสองคน นะครับแล้วก็เป็นศิษย์เก่าอาชีวศึกษาอุบล คืออาจารย์ศักดิ์ชัยอุทิศโทปัจจุบันเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และก็คุณสันติทองสุขนะครับเป็นชาวอุบลเลือดเนื้อเชื้อไขชาวอุบลซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ฝากฝีไม้ลายมือได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติก็เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันดังนั้นโดยส่วนตัวในฐานะตัวเองเป็นคนอุบลเนี่ยก็อยากจะส่งเสริมเรื่องศิลปกรรม ให้กับลูกศิษย์ลูกหาให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าความสุขในชีวิตแท้จริง มีแค่สองเรื่องจากคำกล่าวของพลาโต้ที่พูดไว้ว่าความสุขของมนุษย์สุดยอดของอารยธรรม ที่สูงสุดก็คือเรื่องศิลปะ และเรื่องดนตรี เราเห็นความยิ่งใหญ่ของกรีกของโรมันก็เห็นจากเรื่องศิลปะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจังหวัดอุบลของเราใช้จุดแข็งที่เรามีนะครับในการพัฒนาบ้านเมืองของเราโดยใช้เรื่องของศิลปะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมต้องขอบคุณหนังสือมวลชนที่ให้ความสนใจมาทำข่าวแล้วก็มานำเสนอสิ่งเหล่านี้บอกลูกบอกหลานบอกพี่น้องประชาชนคนอุบล ให้มาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ คนเราถ้าหากว่ามีเรื่องศิลปะมีเรื่องดนตรีภายในจิตใจเนี่ยโอกาสที่เขาจะทำความรุนแรงจะไม่มี นะครับก็ขอให้มีความสุขขอขอบคุณครับ